สวัสดีครับ Calculus หนึ่งต้องรู้ในคลิปนี้แนะนำการอินทิเกรตนะโครงสร้างของสูตรจะคล้ายๆกัน นะอินทิเกรตหนึ่งส่วน x คูณ x บวกหนึ่ง อันนี้หนึ่งส่วน x คูณ x กำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้หนึ่งส่วน x คูณ x กำลังสามบวกหนึ่งนะแล้ว x กำลังสี่นะจะเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดเลขสิบเอ็ดนะเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ โครงสร้างคล้ายๆกันนะมาดูวิธีอินทิเกรตกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง นะเราก็ใช้แยกเป็นผลบวกของเศษส่วนย่อยนะอันนี้ไม่ยากนักก็คิดในใจนะ เขียนเป็นหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง นะอินทิเกรตตัวนี้ได้ log x หรือ log absolute x นะก็แล้วแต่ครูผู้สอนนะข้อตกลงในชั้นเรียนก็เขียนถูกไว้ก่อนเป็น absolute x ก็แล้วกัน ลบ log absolute x บวกหนึ่งบวกค่าคงตัว นะ log ผลต่างก็เปลี่ยนเป็น log ผลหาร อันนี้ก็อินทิเกรตออกละ ตัวอย่างที่สองเนี่ย หนึ่งส่วน x คูณ x กำลังสองบวกหนึ่งนะ ถ้าเป็นการสอบคิดในใจถูกนะก็ถามครูผู้สอนว่าอนุญาตให้คิดในใจไหม นะถ้าไม่ยอมก็มาแยกคิดต่างหากนะ เขียนเป็นหนึ่งส่วน x บวก bx บวก c ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งนะตอนนี้สอบแล้วนะดูเฉพาะตัวเศษแล้วกันด้านนี้หนึ่ง ด้านนี้ก็ a คูณ x กำลังสองบวกหนึ่งอันนี้ก็ bx บวก c คูณ x แทน x ด้วยศูนย์ด้านนี้เหลือหนึ่ง ด้านนี้เหลือ a จำนวนเชิงซ้อนนะนำมาใช้เลยนะถ้าไม่กล้าใช้ก็แทนค่าตัวอื่นนะอันนี้ก็แนะนำจำนวนเชิงซ้อนด้านนี้เหลือหนึ่ง นะ พจน์นี้ก็หายไปนะ เหลือ ลบ b บวก ci นะ ส่วนจริงนะ b เท่ากับลบหนึ่งส่วนจินตภาพ c เป็นศูนย์ ก็ถือว่าเขียนเป็นผลบวกของเศษส่วนย่อยเรียบร้อยละ อินทิเกรตตัวนี้ log absolute x อินทิเกรตตัวนี้จัดรูปนิดนึงเขียนเป็น d ของหนึ่งบวก x กำลังสองส่วนสอง ก็ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสอง log อันนี้เป็นบวกอยู่แล้วนะไม่ต้องใส่ absolute ก็ได้ ในที่นี้ก็ถือว่าอินทิเกรตออกละ นะการแยกเป็นผลบวกเศษส่วนย่อยนะ อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับกรณีเป็น x กำลังสาม x กำลังสี่นะหรือกำลังสูงกว่านี้ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีอื่นกัน ตัวอย่างเดิมนะเตรียมความพร้อมสำหรับกรณีทั่วไปนะ x กำลังเจ็ด x กำลังสิบเอ็ดนะโจทย์ปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยแหละ เขียนใหม่เป็นนะข้างบนเป็น x กำลังลบสาม ข้างล่างเขียนเป็นหนึ่งบวก x กำลังลบสอง ได้เท่าเดิมนะเพราะว่าตัวนี้ลงมาด้านล่างก็จะเป็นพจน์นี้นั่นเอง นะ เปลี่ยน dx เป็น d ของ หนึ่งบวก x กำลังลบสองนะก็ต้องหารทิ้งด้วยสองมีลบหนึ่งด้วยนะ อันนี้ก็สอบแล้วนี่นะจัดรูปขณะอินทิเกรตก็แล้วกันนะนี่สอบแล้วนะถ้าเป็นการเรียนชั่วโมงแรกๆอาจจะสมมุติตัวแปรนี่สอบแล้วนะจัดรูปขณะอินทิเกรตเลย ลบหนึ่งส่วนสองดึงออกมา ข้างในก็กลายเป็น log นะ หนึ่งบวก x กำลังลบสองนะหรือจะใส่ absolute ก็ได้นะ แต่นี้เวลาคำตอบตัวนี้ก็ถูกนะ บางคนอาจจะจัดรูปใหม่เป็นตัวนี้ นะ เขียนเป็นเลขเศษส่วนนะสลับเศษส่วนจากลบหนึ่งส่วนสองกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสอง นะสี่คำตอบนี้นะถือว่าถูกต้องนะแต่ถ้าเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกก็ดูว่าเอาตัวเลือกไหนมาให้เราเลือกนะสี่ตัวเนี่ยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ถือว่าถูกต้อง นะอันนี้คือเตรียมความพร้อมสำหรับกรณีทั่วไปเห็นไหม ไม่ต้องแยกเป็นผลบวกของเศษส่วนย่อยละ ตัวอย่างที่สามนะใช้แนวคิดแบบเดียวกันเลย นะจากโจทย์หนึ่งส่วน x คูณ x กำลังสามบวกหนึ่งเขียนเป็น ข้างบน x กำลังลบสี่ข้างล่างก็เป็นหนึ่งบวก x กำลังลบสาม เปลี่ยน dx เป็น d ของ หนึ่งบวก x กำลังลบสามนะ แล้วก็อย่าลืมคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสามนะจะได้เท่ากับ x กำลังลบสี่ dx อันนี้ก็จัดรูปขณะอินทิเกรต ลบหนึ่งส่วนสามดึงออกมาข้างในก็เป็น log นะหนึ่งบวก x กำลังลบสามนะ ถ้าครูบอกว่ามี absolute ก็เติม absolute ลงไปนะ อินทิเกรตออกแล้วนะจัดรูปคล้ายกันแหละนะจะเขียนแบบนี้ก็ได้เขียนแบบนี้ก็ได้สลับบนล่างตัวนี้ก็ต้องเป็นบวกหนึ่งส่วนสาม สี่ตัวนี้ นะถือว่าอินทิเกรตออกแล้วล่ะ นะมาดูปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น กันนะเปลี่ยนเป็นกำลังเจ็ดก็ได้ หลักคิดแบบเดียวกันเลยเขียนเป็น x กำลังลบแปดหารด้วยหนึ่งบวก x กำลังลบเจ็ด x กำลังลบแปด dx มันก็คือ d ของหนึ่งบวก x กำลังลบเจ็ดคูณกับลบหนึ่งส่วนเจ็ด ลบหนึ่งส่วนเจ็ดดึงออกมา นะข้างในนี้ก็เป็น log นะหนึ่งบวก x กำลังลบเจ็ด นะเขียนแบบนี้ก็ได้นะงั้นถ้าเป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำเนี่ยเขียนแบบนี้แล้วไปทำโจทย์ข้ออื่นได้เลยนะ ถือว่าอินทิเกรตออกแล้วถูกแล้วนะ นะเซเว่นอีเลฟเว่นหลักคิดแบบเดียวกันเลยนะสิบเอ็ด เขียนเป็น x กำลังลบสิบสองข้างล่างก็หนึ่งบวก x กำลังสิบเอ็ด x กำลังลบสิบสอง dx เขียนเป็น d ของหนึ่งบวก x กำลังลบสิบเอ็ด แล้วก็คูณด้วยลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด ลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ดดึงออกมาอินทิเกรตตัวนี้ได้ log หนึ่งบวก x กำลังลบสิบเอ็ด นะ อินทิเกรตออกละนะ แต่ถ้านะเขียนแบบพจน์นี้ก็ดูจะจำง่ายดีนะ เห็นไหมโจทย์ คำตอบโครงสร้างจำง่ายดี นะ ถ้าแบบนี้เดี๋ยวมีลบที่ไหนลบอยู่กับใครนะเขียนอย่างนี้ก็จะจำง่าย นะ มันถ้าเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกนะจากนี่มานี่ใครจำได้ก็ได้คำตอบเร็ว นะถ้าเป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำก็ต้องแสดงวิธีทำเพิ่มเติมให้เห็นชัดเจน นะสำหรับกำลังสี่กำลังห้ากำลังหก ขอใช้คำว่าในทำนองเดียวกันนะก็ไปลองฝึกทำเป็น แบบฝึกหัด นะ มีข้อสงสัยตรวจสอบคำตอบก็ใช้เครื่องคิดเลขวุนแฟมแอลฟา วิธีพิมพ์วิธีใช้ไปดูคลิปหมายเลขแปดร้อยสี่สิบห้า นะเอาละนะ Calculus หนึ่งต้องรู้ ในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ